คุณโบ กำลังโดนกลุ่มเพื่อนนินทาสาปแช่งค่ะ นี่สายสายเสกเขายืมเงินแล้ว <laughs> สาย เขาเออน่ะเขายืมเงินแล้วคืออ้าวคืนจะออกจากทุกข์เอาก็คืนแล้วนี่เจ้าค่ะจะออกจากทุกข์ได้อย่างไรคะ
คุณโบบอกว่ากำลัง โดนเพื่อน
โดนกลุ่มเพื่อนนินทาสาปแช่ง
นินทาอันเนี้ยนินทาเนี่ยเป็นอกุศลจริงไหมคะ คนที่สาปแช่งคนอื่นก็เป็นอกุศลจริงไหมคุณโบไม่ไม่ไม่สาปแช่งใครเขายืมเงินแล้วคืนเออก็ดีนี่
ก็ดีเนาะ
ก็ได้เงินคืนแล้วไงฉันเขาจะนินทาเราเพราะรับรับเงินที่คืนก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
เอาเงินมาทำบุญเลย
อืมฮะ
เอาเงินมาทำกุศลเลย
ทำอะไร
ทำบุญ
บุญอะไร
ก็ได้เงินคืนมันโอ้ปกติยากยากหนูไปแล้วไปรับไม่กลับมาทำกุศลเลยค่ะคุณโบแล้วก็อุทิศให้เขาคนที่สาปแช่งเราเนี่ย
ลูกศิษย์ อ่า อืม จ้ะ
บุญล้วนๆ
ทุก ทุกเป็นปรากฏการณ์มีไว้ให้เห็นไม่มีไว้เป็นนะคะยืนดูรู้ปล่อยค่ะ